โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเทียบค่าพลัง Beckenbauer เป็นกองหลังที่แม่ง <laughs> เป็นกองหลังที่ไม่ใช่กองหลังเอาง่าย เป็นกองหลังที่ไม่ใช่กองหลัง คือมันยืนได้เกือบทุกตำแหน่งเลยเอาจริงๆนะโอเค มันมีเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชันใหม่เดี๋ยว เอาเวอร์ชั่นเก่าคือเวอร์ชันนี้นะนี่เป็นเวอร์ชันเก่านะ เอาเป็นตัวตั้งแล้วก็เวอร์ชันใหม่เป็นตัวเทียบ นะฮะโอเค มาเวอร์ชันเก่า ค่าพลังเริ่มต้น 93 เวอร์ชันใหม่ 93 เหมือนกัน นะฮะเวลตัน 96 เวอร์ชันใหม่ก็ 96 เหมือนกันนะครับผม boost แล้ว 98 เวอร์ชันใหม่ 99 เริ่มมีความต่าง <laughs> เริ่มมีความต่างแล้วนะเริ่มมีความต่างแล้ว จัดหน้าแป๊บหนึ่ง จัดหน้าแป๊บหนึ่ง นะเรามาดูตำแหน่งการยืนนะครับผม ยืนกลางรับอยู่ที่ 97 เวอร์ชันใหม่อยู่ที่ 98 นะกองกลาง 92 กลางรุก 92 เวอร์ชันใหม่ 93 แล้วก็ 93 ก็ค่อนข้างดีกว่า เรื่องการยืนตำแหน่งด้วยนะฮะโอเค แบ็คขวา 95 แบ็คซ้าย 93 อันนี้น่าจะเท่ากันนะเท่ากันเลยคือ 95 กับ 93 แต่กลางรับกองกลางเนี่ยเอาง่ายคือยืนกองกลางเนี่ยตัวเวอร์ชันใหม่จะดีกว่า นะฮะแล้วก็ยืนกองหลังก็ดีกว่าก็คือ 99 นะอันนี้อยู่ที่ 98 เท่านั้นนะฮะโอเค นะโอเคก็ยืนได้หลายตำแหน่งนะเอาจริง ยืนได้หลายตำแหน่งนะทำเกมรุก 83 เวอร์ชันใหม่ขึ้นไป 86 เกมรุกแม่งอย่างดีอ่ะ นะคือดีเลยอ่ะนะครับผมเวอร์ชันใหม่ นะฮะจบสกอร์ 89 เวอร์ชันใหม่ 88 เฮ้ยลดลงมา1นะฮะลดลงมา 1 พลังการยิง 92 เวอร์ชันใหม่ 99 นี่แหละคือความพิเศษ นะอันนี้คือความพิเศษของเวอร์ชันใหม่คือพลังการยิง 99 คือมันสามารถยิงไกลได้เลยอ่ะเป็นตัวหวังผลได้เรื่องการยิงไกลนะหวังผลได้เลยจบสกอร์ได้เลยนะครับผมนะพลังการยิง 99 คือหวังผลได้นะฮะตรงนี้ก็ถ้าโดยรวมแล้วก็ตัวเวอร์ชันใหม่ดูดีกว่า นะฮะ อันนี้มันอาจจะเกมรุกไม่เยอะพลังการยิงไม่เยอะแต่จบสกอร์ดีกว่าหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะแต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยกินขาดตรงพลังการยิงนี่แหละค่อนข้างโหดนะฮะมาอันดับต่อไป ball control 95 ตัวเวอร์ชันใหม่ 94 ลดลงมาตรงนี้นะฮะ และบอลกับตัวเลี้ยงบอลนะครับผมเลี้ยงบอล 87 เวอร์ชันใหม่ 91 เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับผม และบอลกับตัว 92 เวอร์ชันใหม่ 94 ก็ดีกว่าอีก นะฮะ balance 87 เวอร์ชันใหม่ 87 เท่ากันโดยรวมตรงนี้ มีแค่ ball control ที่เวอร์ชันเก่าดูดีกว่าคือ 95 แต่ 2 อย่างนี้ตัวเวอร์ชันใหม่กินขาด ก็ถ้าดูรวมก็เวอร์ชันใหม่ดูดีกว่านะครับผม ดูจากค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็ได้นะฮะข้างบนเนี่ย attacking 88 เวอร์ชันใหม่ 91 นะฮะเกมรับ 90 เอ้ยไม่ใช่เกมรับดิครองบอลนะครับผมครองบอล 90 เวอร์ชันใหม่ 92 ก็แสดงว่าค่าเฉลี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะรายละเอียดก็ดีกว่า ก็ 2 อย่างนี้เวอร์ชันใหม่ดูดีกว่านะฮะโอเคมงนะครับผมมง 90 ไม่กองหลัง กองหลังนะเนี่ยนะกองหลังไม่ อึ้งกับค่าพลังเหมือนกันมง 90 เวอร์ชันใหม่ 89 อาจจะมงไม่ดีเท่า กระโดด 94 เวอร์ชันใหม่ 94 เหมือนกัน แสดงว่าตรงนี้เวอร์ชันเก่าดีกว่านิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นไม่เยอะไม่ได้ต่างกันมากก็ต่างกันแค่หนึ่งนะฮะเวอร์ชันเก่าดีกว่านิดหน่อยในตรงนี้นะทำเกมรับ 99 เวอร์ชันใหม่ 99 เหมือนกัน ball winning 98 เวอร์ชันใหม่ 98 เหมือนกัน โอ้สูสีจัดนะ Aggression ดุดัน 86 เวอร์ชันใหม่ก็ 86 เหมือนกัน แสดงว่าตรงนี้เวอร์ชันเก่าดูดีกว่านิดหนึ่งคือนิดเดียวอ่ะคือหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งก็คือโมงนะครับผมดีกว่าตรงที่โมงเนี่ยมันขึ้นไป 90 แค่อย่างเดียวนะฮะขึ้นไป 90 แค่อย่างเดียว แต่ถ้าจะดูเรื่องของแบบใครเหนือกว่าในตรงนี้ก็ต้องเป็นเวอร์ชันเก่าที่ดีกว่า ก็คือเรื่องการโมง1นะแต่มันก็ห่างกันไม่เยอะห่างกันไม่เยอะต่างจาก 2 อย่างนี้นะฮะเกมรุกเนี่ยเวอร์ชันใหม่ดูดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะเลยนะครองบอลเวอร์ชันใหม่ดูดีกว่าเยอะ แล้วก็มาเสียตรงนี้ที่เวอร์ชันใหม่มันค่อนข้างที่จะสู้ไม่ได้นิดนึง <laughs> สู้ไม่ได้นิดนึงก็คือลูกโมงโมงเวอร์ชันเก่าดีกว่านะส่งสั้น 97 เวอร์ชันใหม่ 99 นี่แหละค่อนข้างต่างนะตั้งที่เล่นมาเวอร์ชันใหม่เนี่ยโหดมากเรื่องการส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยค่อนข้างเป๊ะนะครับผมส่งสั้น 99 เลย เปิดบอล 98 เวอร์ชันใหม่ 97 แต่ไปลดตรงนี้ว่ะนะลดตรงเปิดบอลเวอร์ชันเก่าเปิดบอลดีกว่า แต่ส่งสั้นน้อยกว่า เปิดบอลดีกว่า 1 แต่ส่งสั้น 2 3 2 2 นะฮะก็คือเวอร์ชันใหม่เนี่ยส่งสั้นบวก 2 เปิดบอลลบ 1 ง่ายๆนะฮะส่งสั้นบวกมา 2 เปิดบอลลบมา 1 นะฮะก็ตอนนี้ก็มันก็ถ้าโดยรวมก็ถ้าเทียบกันนะเทียบน้ำหนักกันนะก็ยังเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ที่ดูดีกว่าเพราะว่าส่งสั้นบวก 2 แต่เปิดบอลมันลบแค่ 1 ไงถ้ามันลบ 2 เนี่ยก็เท่ากันแต่นี่มันลบ 1 ก็แสดงว่าเวอร์ชันใหม่ได้เปรียบขึ้นมา 1 นะฮะลูกตั้งเตะ 91 เวอร์ชันใหม่ 90 เฮ้ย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 เวอร์ชันเก่าดูดีว่ะความโค้ง 83 เวอร์ชันใหม่ 86 เดี๋ยวมันโดดอะค่าพลังมันโดดอะเวอร์ชันใหม่อะดูดิโดดจาก 83 ไป 86 มันโดดมา 3 เลยนะ ขึ้นมา 3 ขึ้นมา 3 นะฮะโอ้โห แสดงว่าตรงเนี้ย ที่มีบวกนะก็คือส่งสั้นบวก2แล้วก็ความโค้ง บวก3ก็จะเป็น5ที่มีลบก็คือ เปิดบอลลบ1แล้วก็ลูกตั้งเตะลบ1ก็จะเป็นลบ2โดยรวมบวกลบกันแล้วก็จะเป็นบวก3ก็ยังดูดีกว่าเอาจริงก็ยังเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดูดีกว่านะ นะฮะโอเค จะได้แป๊บนึง โอเคประมาณได้แล้ว นะฮะตามนี้ speed เวอร์ชันเก่า90เวอร์ชันใหม่90เท่ากัน speed ต้น87เวอร์ชันใหม่87เท่ากัน แข็งแกร่ง93เวอร์ชันใหม่93เท่ากัน stamina เท่ากัน 88ก็คือตรงนี้เสมอกัน ตรงนี้เสมอกันพวกส skill อย่างเงี้ยเท่ากันอยู่แล้ว นะฮะตรงนี้เสมอกันแต่ถ้าดู แต่ละช็อตแต่ละอย่างจริงๆ ก็เกมรุกเวอร์ชันใหม่ดีกว่า ครองบอลโดยรวมแล้วเวอร์ชันใหม่โดยรวมนะโดยรวมนะตรงนี้โดยรวมแล้วเวอร์ชันใหม่ดีกว่าตรงนี้โดยรวมทุกอย่างแล้ว เวอร์ชันใหม่ดีกว่าตรงนี้โดยรวมทุกอย่างแล้วเวอร์ชันเก่าดีกว่านิดนึง นิดนึงก็คือ1 1 แต้มเท่านั้น1แต้มเท่านั้นแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลรวมแต่ความโค้งโดยรวมแล้วก็ยกให้เป็นเวอร์ชันใหม่เพราะว่าส่งสั้นค่อนข้างดีแล้วก็ความโค้งค่อนข้างเยอะ นะครับผม พวก speed ตรงนี้ ก็เท่ากันนะแต่ถ้าโดยรวมจริงก็ ชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ3อย่าง ก็คือ 3-1 นะฮะก็ตีไป 3-1 แล้วกัน ชนะ1ชนะ2ชนะ3ไปแพ้ตรงนี้ ไปแพ้ตรงนี้ก็ตีไปเป็น 3-1 ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ค่อนข้างดูดีกว่า ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ดูจากค่าพลังก็น่าจะตัดสินได้ก็คือเวอร์ชันเก่า 98 เวอร์ชันใหม่ 99 นี่แหละก็ดูแบบง่ายๆแต่ถ้าใครอยากดูละเอียดก็ต้องเข้ามาดูข้างในว่ามันดีต่างกันตรงไหนนะครับผมโอเค ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะกินขาดนะ กินขาดอยู่นะ3-1นะ3-1 3-1แต่พลังการยิงเนี่ยอย่างชอบเลย พลังการยิงตรงนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาในเด่นเลยว่าเกมรับตอนนี้มันก็เท่ากันอยู่แล้วนะตอนนี้มันเท่ากันอยู่แล้วแต่ไปเพิ่มพลังการยิงขึ้นมาเนี่ยเกมรุกดีขึ้นเยอะนะเกมรับก็โหดเกมรุกก็โหดนะครับผมคือยืนกองกลางเนี่ยมันได้ทั้งสองอย่างไงได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะฮะมันเลยค่อนข้างที่แบบ เป็นนักเตะที่แบบมันน่าใช้สุดๆไปเลยนะ Beckenbauer เนี่ย นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเทียบค่าพลัง Beckenbauer 2เวอร์ชันนี้นะฮะโอเค นะฮะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.